แปลงนี้เป็นสวนป่าประดู่นะครับผมขุดโคกหนองนาไว้แล้ว แปลงนี้อยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมขนาด สองไร่เศษๆนะ เศษกับอีก สี่สิบเจ็ด ตารางวานะครับผมขายอยู่แค่ยกแปลงนะ เจ้าของตั้งราคาขายอยู่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทครับผมเนาะน้ำไฟอ่ะพร้อมนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมพามาชมด้านหลังก่อนนะเขาปลูกเป็นสวนประดู่ไว้นะครับผมมีประมาณร้อยกว่าต้นนะมีประมาณสัก สี่ถึงห้า ร่องน้ำน้ำเนี่ยวนนะครับผมมันจะมีคล้ายๆแก้มลิงอยู่ตรงเนี้ยสองจุดเนี่ยหนึ่งจุด แล้วก็ด้านขวาสุดอีกหนึ่งจุดนะครับผมด้านหน้าแปลงอ่ะก็คือปลูกไม้ใหญ่นะครับผมไม้มะขามนะต้นใหญ่เลยแหละ น่าจะตกเกือบเกือบสิบปีได้เลยนะครับผมร่มรื่นนะดูจากด้านหน้านะครับผมนะถนนทางเข้าก็อยู่ตรงนั้นนะครับผมถนนทางเข้าอ่ะกว้างนะ ที่ติดกับหน้าแปลงเนี่ยถนนประมาณสักแปดเมตรได้เลยครับโรยหินคลุกไปแล้ว ตอนนี้มันช่วงฝนตกไงให้ดูถนนเลย สวยนะหินอัดแน่นเลยสวยนะครับผมในแปลงเนี่ยมันเพิ่งขุด ขุดโคกหนองนามาได้หนึ่งเดือนแล้วครับผมเนาะเจ้าของก็เลยฝากขายหน่อยนะครับผมนะ นี่เลย ตอนนี้เป็นโซนโคกนะครับผมถ้าเรามาปลูกบ้านตรงนี้ก็โอเคนะ บรรยากาศดีร่มรื่น ใครที่อยากพักผ่อนเนี่ยเหมาะนะครับผมมันเงียบๆนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้เปลี่ยวนะ พอเข้าไปตรงนี้มันก็จะมีบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับผมนะเสาไฟมันอยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะครับผม ออกไปทางนี้มันเป็นถนนลาดยางหมู่บ้านนะครับผมนะเป็นถนนลาดยางหมู่บ้านนะครับผมประมาณสักหกสิบเมตรไปถงถนนลาดยางหมู่บ้านนะครับผมนะความกว้างประมาณสักสี่เมตรนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อเสียนะ แต่ว่าเราต้องออกไปประมาณสักสองกิโลครึ่งจะถึงถนนลาดยางชนบทนะครับผมที่ว่ามันเป็นเส้นใหญ่ที่ว่ามันสวนกันได้ หลักๆเป็นบ้านเป็นชุมชนนะก็อยู่ตรงนั้นนะครับผมนะหกสิบเมตรจากแปลงที่ดินนะครับผมเนาะตรงนั้นเป็นลาดยางชนบทนะครับผมก็ก็ลาดยางก็สภาพดีนะครับผมนะหนึ่งล้าน หนึ่งแสนบาท อำเภอดอน จังหวัดสุพรรณบุรีโฉนดครุฑแดงนะครับผมใครชอบบรรยากาศนี้สไตล์นี้อารมณ์นี้นะครับผมลองติดต่อได้นะครับผมคลิปนี้มาแบบสั้นๆนะกระชับกระชับหน่อยอ่าไม่เว่นเวอร์มากนะครับผมคลิปนี้ใครสนใจชมรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าจะ อยากจะชมคลิปยาวๆนะครับผมเดินตั้งแต่หน้าแปลงนะ อธิบายรายละเอียด เยอะๆเลยก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่นะครับผมจะโทรหรือจะ add ไลน์ก็ได้นะสำหรับเบอร์ที่ขึ้นอยู่สอบถามได้เลยนะครับผมห่างจากตัวอำเภอดอนเจดีย์ที่เป็นอนุสรณ์นะครับผมเจ็ดกิโลครึ่งตัวเมืองสุพรรณเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสามสิบห้ากิโลนะครับกรุงเทพเดินทางสะดวกนะประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับผมนะประมาณนี้เลยกับบรรยากาศประมาณนี้นะใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับนะครับผมขนาดสองไร่สี่สิบเจ็ดตารางวาโฉนดครุฑแดงนะครับผมพร้อมโอนเลยแปลงนี้ อ่า แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ